สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้ทรายจะมาแนะนำแมป AFK ที่บางคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักแบบนี้กัน เพราะว่าเป็นแมปที่ดีเราสามารถได้ยืน เอ้ย ยืนได้อย่างยาวนานจนกว่าแมปมันจะรีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคอยมากดอะไรให้ยุ่งยากเพียงแค่เดินไปยังจุดๆหนึ่งในแมปเท่านั้นเอง แบบนี้นะคะมีชื่อว่าลยาดอลเราสามารถหาได้จากตรง ซ่องตรงช่องค้นหานี้นะคะ พิมพ์ L Y A D O L L แล้วก็กด enter นี่นะคะลยาดอล Party Royale กด สาม จุดตรงนี้ จะ go to lobby หรือว่ากดเป็น favorite ก็ได้นะคะ ต้องเป็นลยาดอล Party Royale นะคะ นี่กดมาก่อนนะ แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเผื่อใครที่ไม่ได้กด favorite ไว้ก็ควรกดนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดแล้วเนี่ย เพื่อนๆมากด สี่ ปุ่มตรงนี้แล้วก็เลือก favorite จะเห็นแมปที่เรากด favorite ไว้ตรงนี้เลยทำให้เราหาแมปได้ง่าย ไม่ต้องคอยเลื่อนหาหรือพิมพ์หานะคะ ใครจะใส่โค้ดก็ได้ แต่ว่ามันค่อนข้างยาวพิมพ์ระยาดอลน่าจะง่ายกว่าค่ะ อ่ะ ไปเลย ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกเป็น Public หรือว่า Private ก็ได้ Public ข้อดีคือเราจะเจอคนเยอะมากเลย แล้วก็เขามายืนเต้นมาแบบพูดคุยกันมันก็คึกคักดีนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะรำคาญเสียงนิดนึง บางคนเสียงมันแบบดังๆ หรือว่าแบบเสียงพัดลม ก็ถ้าไม่ชอบแบบนั้นไป private ก็ได้นะคะ private เนี่ยทั้งเกาะจะมีแค่เราคนเดียว แต่ว่าจะไปแบบ public แล้วกันนะคะ เราสามารถ AFK ในแมปนี้โดยรับ XP ได้สูงสุดต่อวันเนี่ย สี่แสน หรือว่า ห้า เลเวล แล้วก็โควตา XP เนี้ยจะรีเซ็ตตอน สอง ทุ่มของทุกวันนะคะ ย้ำอีกทีได้สูงสุดวันละ ห้า เวล แล้วก็จะรีเซ็ตตอน สอง ทุ่มทุกวัน แต่ใช้ขอมีคำว่าแต่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น Creative แมปอื่นๆที่ได้ XP จนเต็ม ห้า เวลไปแล้วเนี่ย มา AFK ในระยะดอก็จะไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อนเผื่อบางคนที่ชอบเล่น Creative มากๆ ก็จะ มีปัญหาเรื่องที่แบบว่า อ้าว มาที่ระยะดอแล้วไม่เห็นได้ XP เลย ทีนี้มาที่การตั้งค่าเสียงนิดนึงนะคะ Voice Method เนี่ย ปรับเป็น Push to Talk ก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเราทำอะไรแล้วเสียงมันเข้าไมค์คนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องได้ยินแบบเขาอาจจะไม่ต้องรำคาญหรือว่าเราอาจจะพูดอะไรที่มันไม่ค่อยเหมาะสม หรือเป็นความลับไปในนี้ถ้าเกิดว่าคนอื่นรู้ก็คงไม่ดีนะคะ เลือกเป็น push to talk ไว้แล้วก็ voice chat ปรับเป็น everybody ก็ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการได้ยินเสียงทุกคนหรือ ปรับเป็น off ไปเลยเพื่อที่จะไม่ต้องได้ยินเสียงใครนะคะ แล้วใครก็ไม่ได้ยินเสียงเรานะ มาที่ map แล้วทำยังไงต่อนะคะ ให้กด minimap เปิดมากด tab นะคะ ของไซเป็น tab อะบางคนน่าจะเป็นตัว M นะ ให้ดูจุดที่เป็นกองไฟนะคะ กองไฟเนี่ยมันจะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ท่อนซุงอ่ะ ท่อนซุงสี่อันนะคะ แล้วก็มีกองไฟอยู่ตรงกลาง ท่อนซุงนี้เนี่ยมันคือจุดที่เราจะไป AFK กันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ใส่พูดจริงๆนะ ถ้าเรากด mark ไว้มันเหมือนจะไม่เห็นเห็นแสงที่ mark อะ หรือว่าอันนี้มันคือแสงที่ใส่ mark แล้วอะ เดี๋ยวเอาออกทีอ๋อโอเค เรากด mark ได้นะคะ แล้วก็มองตามแสงที่เรา mark ไปอ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือกองไฟค่ะ เวลาที่เราจะ AFK ก็มาตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำอะไรก็ได้นะคะ จะใช้ emote ลักษณะแบบที่นั่งได้นานๆ หรือว่าจะไม่ใช้ปล่อยตัวทิ้งไว้ก็ได้ XP เหมือนกัน ดู XP นะคะ มันจะได้ทีละหนึ่งทีละสอง แล้วก็มีโบนัสอีกนิดหน่อยอาจจะแบบ สามสิบ สี่สิบ แต่ว่ามันก็จะได้เรื่อยๆอะค่ะ เราเช็คได้ยังไงว่า XP ได้ตรงไหน กด Escape นะคะ แล้วก็ดูตรงเลเวล ตอนนี้ทรายอยู่เลเวล เก้าสิบหก นะคะ แล้วก็เอ่อ XP ที่ต้องการในการขึ้นเวล เก้าสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือ หนึ่งสี่สามหกแปด แล้วก็ หกเจ็ด ถ้ามันนับถอยหลังแปลว่าได้จริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าแบบมันเท่าเดิมตลอดนะคะ แปลว่า XP ไม่ขึ้นแล้วนะ map ระยาดอข้อดีคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เข้า map ปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอีกที่นึงที่คนชอบไปอยู่กันก็คือบนหลังคา บนหลังคาเหมือนจะไม่ได้แคมป์ไฟ XP นะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลเวลเขาจะเอาโบนัส XP time เฉยๆนะคะ เขาก็จะมายืนตรงนี้บ้าง หรือว่าตรงข้างบนบ้าง ข้างบนก็จะเป็นอีกชนชั้นหนึ่งก็แบบเป็นชนชั้นสูงนะคะ เมื่อกี้จะเห็นว่ามันมีสีม่วงๆขึ้นมาแล้วก็เขียนว่า play time นั่นแหละค่ะ เป็นโบนัสเหมือนกับว่า เรากำลังเล่นใน map นี้อยู่ไซบอกก่อนนะคะว่า XP ที่ได้เนี่ยไม่ได้เยอะแล้วก็ได้รวดเร็วอะไรขนาดนั้น เป็นเหมือนกับเปิดทิ้งไว้หรือว่าเปิดแล้วมาเจอคนแปลกๆ คนประหลาดหรือว่าแบบว่ามาเจอเพื่อนคนไทยในนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหวัง XP เร็วๆเนี่ยไซคิดว่าไปเล่น map Creative ที่มีการยิงกันเช่น Red versus Blue Rumble หรือว่า map อื่นๆ มันจะได้ XP ไวกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆหวัง XP นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่คิดมาก เราเอ่อเปิดทิ้งไว้เล่นๆได้ อาจจะเปิดในคอนโซลบ้าง อาจจะเปิดในคอมก็แล้วแต่นะคะ เปิดทิ้งไว้ไม่มีปัญหาก็สามารถมาทิ้งไว้ได้ แล้วก็บอกอีกทีนะคะว่า kotta เนี่ย reset ทุกสองทุ่มได้สูงสุดจากโหมด Creative นะคะ ได้วันละห้าเลเวลหรือว่า สี่แสน XP สมมุติว่าเราได้ สี่แสน ไปตอนเที่ยงเนี่ย ก็เลิกเล่น map นี้ไปก่อน เลิกเล่น map Creative ก่อน แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็รอตอนสองทุ่มค่อยเข้ามาในระยาดอหรือว่าค่อยเข้ามาใน map Creative อื่นๆอีกทีนึงนะคะ คนที่อยากได้ map ที่ได้ XP เยอะๆ ไวๆ เนี่ยไซจะไม่ค่อยได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่า map พวกนี้เนี่ยมักจะถูก patch ค่อนข้างไวแบบประมาณ หนึ่งถึงสาม วันก็จะโดน patch แก้แล้วไซตามทำคลิปให้ไม่ไหว แล้วก็คลิปพวกนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนเพื่อนมันจะ เออมันมันจะทำเยอะอ่ะ มันต้องไปตรงจุดลับ ต้องไปบิวต้องไปทำนั่นทำนี่ ซึ่งสำหรับไซมันไม่สนุกเลยค่ะ เราไปเล่นใน map จริงๆมันสนุกกว่า แล้วก็ได้ XP อาจจะไม่เท่าพวกนั้นหรือเปล่า แต่ว่ามันสบายใจไม่ต้องมาคอยดูคลิปแล้วก็ทำตามให้มันวุ่นวายนะคะ ส่วนตัวไซจะไม่ค่อยชอบแนะนำ map ที่มันมีเงื่อนไขเยอะๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทราบ map พวกนี้เนี่ย ก็ให้ทำการ search ใน YouTube ว่า Fortnite เอ็กซ์ พี Glitch Map มันก็จะมีขึ้นมาเลือกดูอันที่มันเป็นล่าสุดนะคะ เพราะว่าพวก map เก่าๆ มันก็จะถูกแก้ไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น map ที่ทำได้ได้จริง แต่ว่าได้น้อยหน่อยช้าหน่อยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ก็เป็นเรื่องที่มีเหตุผลอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ควรจะมีอะไรเร็วไปกว่าการที่เราไปเล่นจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับเงื่อนไขข้อนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปที่ทรายทำเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันผ่านช่องทาง True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม คิว อาร์ Code และเบอร์นี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องก็กดสมัครได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่วันละบาทกว่าๆเท่านั้นเอง หรือถ้าใครอยากเล่นด้วยกันมาดูไลฟ์ทรายตอน หกโมงถึงสามทุ่มได้นะคะ แอด ไอ ดี มาแล้วก็มาเล่นด้วยกัน ก็ยินดีรับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ทุกคนที่จะมาจอยนะคะทรายขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ